มาดูวิธีการเติมลมยางที่รถนะคะ ว่าเติมยังไงจะต้องถอดฝาครอบล้อก่อนเติมไหม แล้วก็หลังเติมเนี่ยจะต้อง reset ค่ายังไงบ้างค่ะ ดีไฟ ไฟสูงมันจะติดเองทั้งๆที่เราไม่ได้ไปเปิด ต้องบอกว่าคันนี้ ไม่เหมาะที่จะเป็นรถคันหลักของบ้าน จริงๆที่บ้านเนี่ยจองรถ ไว้ด้วย สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง NowIsNow Channel นะคะ ก็วันนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการเติมลมยางที่รถนะคะว่าเติมยังไงจะต้องถอดฝาครอบล้อก่อนเติมไหม แล้วก็หลังเติมเนี่ยจะต้อง reset ค่ายังไงบ้างค่ะ ก็วันนี้เราจะพามาที่ศูนย์ที่อยู่ตรงพระประแดงนะคะ ชื่อศูนย์ว่าห้างไทยธาดานะคะ ก็หลักๆจะเป็นศูนย์บริการของแบรนด์มิตซูบิชิแต่ว่าก็มีบริการของ Volt รวมด้วย ก็ถ้าใครที่เติมลมยางไม่เป็นหรือว่าแบบไม่อยากแกะเองกลัวฝาครอบล้อจะแตกหรือว่าบางทีไปห้างแล้วเจอหัวตรงที่เติมลมมันเป็นหัวใหญ่แล้วถ้าเกิดเราเติมเองบางทีหัวใหญ่ถ้าไม่ได้แกะฝาครอบล้อออกอะค่ะ มันจะไปขูดสีเป็นรอยถลอกได้ ก็สามารถขับรถมาให้ศูนย์นี้เติมลมยางให้ได้นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นรอบแรกนะในการเติมลมยางนะก็เลยแบบเพื่อความมั่นใจโอเคไปที่ศูนย์ดีกว่า แต่ว่ารอบหลังๆอ่ะเดี๋ยวจะลองเติมเองแล้ว เพราะว่าดูแล้วมันก็ไม่ได้เติมยาก แต่ว่าวันนี้ที่เข้าไปอ่ะจะไปลองดูก่อนว่าโอเคเขามีเทคนิคแล้วก็มีวิธีการแกะอะไรยังไงสำหรับใครที่จะลองแกะครั้งแรกก็ระวังด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวฝาครอบล้อมันแตกอ่ะน่าจะต้องรออะไรสักพักหนึ่งเลย แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีตัวฝาครอบล้อมันก็จะดูแบบไม่ค่อยน่ารัก มันจะเห็นเป็นแบบล้อกระทะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะกำลังให้เขาแกะ
มันจะมีร่องตรงนี้อยู่ครับจะมีร่องนี้ครับ
ฝา
ร่องนี้ก็ใส่ให้ให้เข้าให้อยู่ตรง ตรงจุกลมครับเพราะมันก็จะพอดีมันก็จะเห็นก็จะเติมได้
อ๋อ
เนี่ยครับ
ก็คือมันก็จะหมุนง่ายใช่ไหมคะ
ใช่มันก็จะหมุนง่ายครับ
ก็คือเวลาแกะก็คือแค่หมุน
มันจะหมุนลำบากนิดนึง
เขาบอกว่าตัวหัวเติมอ่ะมันจะขูดกับสีนี่ถลอกได้ถ้าเราไม่แกะฝาครอบออกอะค่ะ
มัน ขึ้นอยู่กับหัวด้วยถ้าเผื่อหัวเขาเล็กมันก็จะได้แต่ผมนี้มันได้พอดี
แล้วอย่างถ้าหัวตามปั๊มนี่มัน
แต่หัวตามปั๊มมันเติมได้ครับถ้าเผื่อมันต้องแงะนี่ตัวนี้ออก
ใช่
อ๋อ
ฝาทั่วไปที่เขาขาย เอ่อทั่วทั่วไปพวกนั้นมันแข็ง
อืม
แข็งแค่ถ้างัดไม่ดีหัก แต่ตัวนี้มันสังเกตได้มันนิ่ม
อืม อ๋อ
มันยืดหยุ่น
คือเวลาแกะคือเราต้องหมุนหมุนยังไงนะคะ ขอทริคอีกทีหนึ่ง
จริงๆง้างตำแหน่งไหนก็ได้อยู่นี้ก็ได้ครับ
อ่า
แล้วก็แกะ แกะออก เนี่ยฮะแค่นี้หลุดละ
ค่ะ
ครับเนี่ยมันนิ่ม
อ๋อ แต่จริงๆถ้ามีที่เติมหัวเล็กๆก็ดีกว่านะไม่ต้องแกะ
ครับ
นี่เรากำลังจะ reset หลังจากเติมลม
เข้าไป setting นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปที่ตัวนี้
Instrument ค่ะ
แล้วก็ไปที่ reset สังเกตที่หน้าจอเดี๋ยวหน้าจอมันจะมีชูบอก ที่ละ พี เอ็ม พี เอ็มพี
พี เอ็มพี
เอส Success
เอส Success ค่ะ
นะโอเคเรียบร้อย
อืม โอเค มันก็อันนี้ก็คือเสร็จแล้วถูกไหมคะ
เพราะเรา เรียบร้อยใช่ครับในกรณีเราเพิ่มลมยางหรือว่าลดลมยางเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันจะต้องมีการ reset
อื
reset ค่าของมันนิดนึง
ม ทุกครั้งเลยใช่ไหมคะ
ทุกครั้งใช่ครับ
อ๋อ วันนี้ก็ครบแล้วแหละ เดือนกว่า ประมาณเดือนกว่าแล้วที่ได้รถคันนี้มา ก็ยังรู้สึกว่าโอเคนะ กับ กับรถคันนี้ ใน ในราคาที่แบบ สามแสนกว่าบาท แล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งาน คือเราเป็นคนที่แบบไปไหนมาไหน เอ่อ ระยะทางไม่ได้ไกลมากด้วย มีกิจวัตรประจำวันที่ไปไหนมาไหนบ่อย เช่นไปห้างใกล้ๆบ้าน หรือว่าไปรับไปส่งไปอะไรอย่างนี้บ่อยๆ แต่ว่าถามว่ามีเดินทางไกลไหมอ่ะก็มีเวลาที่แบบจะต้องไปหาลูกค้าไกลๆต่างจังหวัดก็มี แต่ว่าเราก็จะมีรถอีกคันที่ ที่ไม่ใช่คันนี้นะคะ ต้องบอกว่าคันนี้ไม่เหมาะที่จะเป็นรถคันหลักของบ้าน เหมาะที่จะเป็นรถคันที่สามที่สี่ของบ้าน แต่ถามว่ามันคุ้มไหม มันตอบโจทย์ไหมสำหรับเรานะ สำหรับเราเองเรารู้สึกว่าโอเค มันโอเค มัน มันตอบโจทย์ของเราในการใช้งานนะคะ ด้วยราคาเท่านี้ ราคาเริ่มต้นไม่สูง แล้วก็ เอ่อ เอามาช่วยเซฟค่าใช้จ่ายในบ้าน ไปไหนมาไหนใกล้ เวลาที่เราไปไหนมาไหนใกล้ๆ ไปจ่ายตลาด หรือว่า เอ่อ ไปห้างเดินทางด้วยระยะสั้นๆ แถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไปได้ สำหรับข้อเสียก็คือเรารู้สึกว่าเหมือนกับว่าพอใช้ไปอ่ะ อยู่ดีๆไฟ ไฟสูง มันจะติดเอง ทั้งๆที่เราไม่ได้ไปเปิด ตอนแรกเราก็นึกว่า เอ๊ะ มือเราไปโดนหรือเปล่านะ แต่ว่าลองสังเกตหลายครั้งแล้วว่ามันขึ้น มันติดขึ้นมาเอง ไม่รู้เป็นเพราะว่าแรงสั่นสะเทือนแล้วมันเลยไปโดนหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่ามันมักจะติดขึ้นมาเอง แล้วเราก็ต้องคอยกดปิด เพราะว่าไม่งั้นรถคันอื่นที่เขาขับผ่านเขาก็จะบีบแตรเตือนเราบอกว่า เอ้ย เราลืมเปิดไฟทิ้งไว้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอะมือ คือเราอะไม่ได้ไปโดนนะ มัน มันติดขึ้นมาเอง วันแรกๆเลยอะที่ใช้รถคันนี้รู้สึกว่าใช้แค่โหมด Eco ก็พอ ไม่โหมดสปอร์ตยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าพอขับมาสักพักหนึ่งเนี่ย เดือนกว่าแล้วเนี่ย ตอนแรกรู้สึกว่าพวงมาลัยมันไว ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วใช่ไหมคะ ก็จะรู้สึกว่าโหมดสปอร์ตอะค่อนข้างจำเป็น เพราะว่าเวลาเราขับถนนใหญ่ แล้วก็ขับขึ้นทางด่วน ขึ้นสะพานอย่างเงี้ย มันต้องใช้โหมดสปอร์ต เพราะว่าบางทีรถมันว่าง แล้วก็รถคันอื่นเขาวิ่งกันเร็วอะค่ะ ถ้าใช้แค่โหมด Eco อะมันจะไม่พอละในความรู้สึก ส่วนเรื่องอื่นๆก็ ณ ตอนนี้รู้สึกว่ามันยังโอเค แล้วก็ยังไม่ได้มีปัญหาจุกจิกอะไร เรื่องเติมลมก็จริงๆก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ คือหมายถึงว่าถ้า ถ้าสำหรับเราอะ คือถ้าเราไม่อยากเติมเองเราก็ขับรถไปที่ศูนย์ก็ได้ ศูนย์มันก็ไม่ได้อยู่ไกลจากในเมือง ถ้าเกิดว่าอยากจะเติมแล้วให้สีไม่ขูดก็คือไปหาตามปั๊มที่หัวมันไม่ใหญ่ หรือจริงๆสมัยนี้มันมีปืนที่เป็นเหมือนปืนอัดลมเข้าไปในในล้อของรถยนต์นะคะ รู้สึกจากของ Xiaomi ก็จะมี เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอามารีวิวต่อไปในคลิปถัดไปนะคะ ว่าเติมแล้วเป็นยังไง ถ้า ถ้าเป็นแบบนั้นก็น่าจะสะดวกกว่า จริงๆที่บ้านน่ะจองรถเอ่อ Neta V ไว้ด้วย ซึ่งตัว รถ Neta V เนี่ย เดี๋ยวจะได้ตอนเดือนมกราก็คือเดือนนี้ ก็เดี๋ยวถ้าได้รถแล้วอะค่ะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวให้ดูเป็นคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็มาแนะนำวิธีเติมลมยางให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ใช้รถ Volt แล้วก็บางทีอาจจะไม่รู้ว่าโอเคหลังเติมจะต้องเซตค่าอะไรยังไงค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง NowIsNow Channel ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย